โอ้แล้ว อ๋อ เช็คเข้ามาเก็บไว้ให้เก็บเก็บเก็บ อะไรไปหรอ สวนไปเลยปุ๊บไปเข้ามาก็เขียน ปุ๊บเข้ามาเก็บไว้ให้เก็บเก็บเก็บ อะไร อะไรไปหรอ เนี่ยไปจะล้างใส่มันเนี่ย
คนสองหมื่นกว่าคนที่จะเข้าไปแล้วทำให้ดูหรือหน้าตาตอนโหลดต้องมีรูป time zone ด้วยนี่ของจริงลองสมัครมาเล่นด้วยตาดูแม่ง คนสองหมื่นกว่าคนที่จะเข้าไปแล้วทำให้ดูหรือหน้าตาตอนโหลดต้องมีรูป time zone ด้วยนี่ของจริงลองสมัครมาเล่นด้วยตาดูแม่ง